ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว CM ศูนย์ สี่ แปด เอ็ม นะครับ มาดูกัน CM ศูนย์ สี่ แปด เอ็ม ของ CYMA นะครับ งานจีนนะครับ หลังๆเขาเริ่มเริ่มมีการแยกเกรดแล้วนะ ของ CYMA เนี่ย จะมี CYMA ตัวนี้จะเป็นตัวเกรดธรรมดานะครับ แล้วมีอีกเลเวลหนึ่งเป็นเกรดพรีเมียม ซึ่งราคานี่จะโดดโดดเยอะเลย แล้วของข้างในนี่จะเป็นอะไรที่ มีวงจรนู่น มีวงจรนี่ มี สามารถเอาสปริงออกตูได้อะไรตื้อๆได้เป็นของเขานะครับ แต่อันนี้จะเป็นตัวธรรมดามาดูกันนะครับ เจ้า CM ศูนย์ สี่ แปด เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ แพ็กเกจเขาอย่างที่บอก CYMA เขาก็เริ่มมาโอเค ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมจะมีคำว่าพรีเมียมเกรดอ่าติดอยู่ที่กล่อง โอเคไหมตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ แพ็กเกจเขาสวยงามนะครับ มีการติดอ่านี่ให้เห็นรูปว่ามีมีเป็นปืนรุ่นไง หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อยู่ที่กล่องด้วยนะครับ เปิดกล่องมามีอะไรบ้าง เปิดกล่องมาคุณจะเจอปืน แมกกาซีน แบตที่ชาร์จ ลูกกระสุนทดสอบ เออ แค่นั้น ชาร์จแบตเล่นได้เลย โอเคไหมไม่ต้องซื้อแบตเพิ่ม ในราคาที่อยู่ในเกรดที่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกหรือไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ตัวนี้อย่างอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน กว่าบาท นะครับ โอเคไหม มาดูกันนะครับ ต้องเท้าความก่อน CYMA เนี่ยเขาเกิดจากการทำอาก้า เมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ปืนไฟฟ้าจีนออกมาใหม่ๆ เฟืองพลาสติกนะครับ เขาก็จะมีโอ้คนมีมีหลายยี่ห้อที่พยายามแย่งกัน ตอนนั้นจิงกงยังไม่เกิดเลยนะครับ มี Double Eagle มีเวล มี CYMA นะครับ CYMA ตอนแรกทำมาไม่สวย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผ่านไปในระดับหนึ่งช่วงหนึ่งนะครับ CYMA ออกอ่าหลายๆปืนจีนหลายๆตัวออกไอตัวที่เป็น อ่าเฟืองเหล็กนะครับ ซึ่งสามารถใช้กับมารุอิได้อะไรใช้ร่วมกับมารุอิได้นะครับในณตอนนั้นนะต้องไปใช้อะไหล่มารุอิเดี๋ยวนี้ต้องถามว่ามารุอิใช้อะไหล่ใครนะครับ <laughs> ประมาณนั้นโอเคกลับมานะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย ตอนแรกก็จะมีตัวที่เป็น แข่งกันมามี เอ็ม สี่ มี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ CYMA ดันเจ้าตัวอาก้าออกมานะครับ ซึ่งเป็นอาก้าตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็น body พลาสติกไม้ปลอมนะครับ ตอนนั้น CM ศูนย์ สอง แปด ใครจำได้นะ ตอนสมัยในยุคนั้นนะครับ โอ้โห เฟืองเหล็ก แกะกล่องมาวิ่งอยู่สามร้อยกว่า โอ้แค่นี้คนกรี๊ดแล้ว ในยุคนั้นนะครับ ในยุคนั้นนี่ มาตรฐานจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีแกะกล่องนะครับ เจ้าตัวนี้มาถึงกระโดด สามร้อย กว่าเลย แล้วงานสวยมากนะครับ ไม้ปลอมก็จริงแต่ไม้ปลอมทำออกมาสวยมาก เวลาผ่านไปนะครับ มีการทำ body เหล็ก ตอนแรก body zinc alloy ก่อนที่พวกคุณเรียก body เหล็ก zinc alloy นะครับไม้ปลอมจากไม้ปลอมทำมาเป็นไม้จริงไม้จริงมาหลังๆก็จะเป็นไม้ลามิเนตแล้วแต่รุ่นของมันนะที่เป็นไม้อ่าลายไม้มา <laughs> ไม้ลามิเนตนะครับออกมานะครับหลังๆออกมาสวยมากใสมากตัวตัวนี้ เหล็กจริงไม้แท้โอเคไหมแต่ไม่ใช่เหล็กทั้งกระบอกนะครับมันจะมีบางจุดอย่างเช่นกระโหลกเนี่ยเป็น zinc alloy ก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนะมาดูนี่ ตรงนี้เป็นเหล็กโอเคไหมดูติดตึกเลยโอเคป่ะเป็นเหล็กตรงอ่าตรงนี้เป็น zinc alloy อยู่อ่าปลอกลดแสงเหล็กจริงโอเคไหมดูติดตึกนี้เลยโอเคไหม ศูนย์หน้ายังเป็น zinc alloy ศูนย์หลัง zinc alloy ตรงนี้กระโหลกสิ่งนี้ให้ให้ระวังนะครับกับ body เหล็กพวกนี้กระโหลก กระโหลกคุณยังเป็นยังยังไม่ใช่เหล็กกระโหลกคุณยังเป็นพวก zinc alloy อยู่นะครับระวังจุดนี้จุดเดียวนะครับ body โอเคไหม body เหล็กนะครับไม้แท้ โอเคไหมลายสวยเลยดูสิโอเคป่ะ นะเป็น ไม้ลามิเนต <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันกันอีกโอเคนะครับเจ้าตัวนี้ครับเขาทำเอาเอาแม่เหล็กออกก่อน <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเจ้าของเจ้าของปืนเขาว่าเอาเขาบอกว่าให้ให้ให้ผมสามารถรีวิวได้นะครับ <laughs> อุ้ย มันดูเข้าไปข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดเอาเอาแม่เหล็กออกก่อน เห็นไหมเหล็กจริงไหมล่ะ ดูติดตึกเลยนะ โอเคไหมกระโหลกก็เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่ zinc alloy เหมือนยุคก่อนๆยุคก่อนเนี่ยเป็น zinc alloy อยู่ตัวนี้เป็นเหล็กละโอเคป่ะ <laughs> ติงต้องไปเลยงานนี้โอเคเดี๋ยวใส่ใส่แป๊บนึงใส่แป๊บนึงรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับนะ ไม่ตัดต่อตอนแรกว่าจะตัดต่ออย่าเลย เอาเลยดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงจะใส่ก่อนปึ๊บ โอเคนะครับเจ้าของปืนร้องไห้แน่เลย โอเคมาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้ในปืนจริงจะเป็นตัว เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม นะครับนะหัวแหลมไอแหลมเราเรียกกันไอแหลมนะครับ โอเคไหมนะครับงานสวยนะครับค่อนข้างต้องบอกก่อนว่า อาก้าเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ปืนที่ที่จะต้องเนียนกริปนะครับยิ่งมีรอยยิ่งสวยตัวนี้ทำมาไม่ค่อยมีรอยในยุคแรกๆตอนนั้นนะรุ่นพี่เจ้าตัวนี้คือ CM ศูนย์ สาม หก นะครับ body จะเป็น zinc alloy อ่าไม้จริงสมัยนู้นนะครับ เออสามศูนย์สามหกเป็นไม้ปลอมเออไม้ปลอม zinc alloy นะครับโหแบบทำมาแบบดุมากเปิดกล่องมานี่เหมือนกับเคยยิงมาแล้วอ่ะคือผมว่าโรงงานรีบผลิตหรือเปล่าลืมเก็บงานสีมันเลยตลอดลอกลอกลอกแต่ว่าสวยนะครับสมัยนั้นนะตัวนี้ยังไม่ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับงานออกมาเหมือนเหมือนออกมาจากโรงงานที่รัสเซียโอ้ไม่นะครับโอเคไหมนะครับ gearbox เป็น gearbox เวอร์ชันสามเหล็กนะครับ zinc alloy ใช้คำว่า zinc alloy gearbox zinc alloy โอเคไหมนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ตัวที่สปริงออกตูดบอกเลยนะครับถ้าถ้าจะโมก็ต้องถอดทั้งตัวเหมือนกันนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเดิมๆบอกเลยว่าดุมากนะครับ magazine magazine ห้าร้อยนัดนะครับเป็นโลหะจริงๆแล้วเขาบอกว่าแม็กเจ้าตัว เอ เค เจ็ดสี่ เนี่ยมันต้องเป็นแม็กอย่างนี้นะเป็นแม็กแม็กส้มอย่างนี้นะครับถึงจะสวยถึงจะถูกตามโคชลักษณ์ของมันบอกออกออกตัวนิดนึงว่าไม่ค่อยเก่งต้อง ไม่ให้เก่งเรื่องว่าไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวนี้ต้องเป็นสีนั้นลายนั้นมี mark ตรงนี้อันนี้ผมไม่เก่งนะครับบอกนิดนึงผมมีหน้าที่ยิงซึ่งตอนนี้ยิงไม่ได้ข้างบ้าน <laughs> มีน้องอยู่โอเคไหมเกรงใจเกรงใจครับเราไว้สักปีนึงค่อยเราไปยิงกันโอเคมาดูกันต่อ ชิ้นงานสวยบอกเลยว่า CYMA ยิงดีมากนะครับความแม่นยำค่อนข้างดีถ้าใครเคยไปดูรีวิวเก่าๆผมนะครับไอ้เจ้าเจ้าตัวรุ่นน้องมัน CM ศูนย์สี่แปด เอส นะครับตัวพันท้ายพับนะครับก็ยิงค่อนข้างดีนะครับตัวนี้แกะกล่องมาวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับความเร็วเขาลดลงมาระดับหนึ่งเพราะตอนแรกมีช่วงแรกที่มันวิ่งอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ ฟุตต่อวินาทีไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับโอ้แดดสองละโอเคนะครับก็ถามว่างานดีไหมดีมากจริงๆเขาเขาเคยมี อ่ารุ่นรุ่นพี่เขา ศูนย์สี่แปด เอส ยู อันนั้นเคยออกมานานแล้วประมาณสี่ปีแล้วที่เคยเอาเอาออกมายิงให้ดูจำเจ้าตัวนี้ได้ไหมจริงๆเจ้าตัวนี้เป็นตัวพันท้ายพับนะแต่ว่าในรีวิวสมัยนู้นผมเอากระแทกพันท้ายซะงอเลยไม่หักนะครับไปเหล็กจริงๆงอเลยผมเลยถอดออกเก็บไว้เออไปโรงงานก็ลืมขอขอพันท้ายเข้ามาด้วย <laughs> โอเคไหมนะครับ เจ้าตัวนี้รุ่นพี่ของเขานะครับออกมานานแล้วตอนนี้ของไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นในตลาดแล้วล่ะนะครับเจ้าตัวนี้เคยโดนรถเหยียบมาแล้วนะครับเอารถขึ้นไปเหยียบหนึ่งตันกว่าๆขึ้นไปเหยียบแล้วขยมขยมนะครับทุกวันนี้ยังยิงได้นะครับปืนปกติมากนะครับบอกเลยว่าโอ้อึดจริงๆนะครับบอกเลยว่า CYMA เนี่ย ให้ระวังจุดที่เป็นกระโหลกอย่างเดียวนะฮะจุดที่เป็นกระโหลกของเขานอกนั้นงานเขาบอกเลยว่าโคตรทนนะครับ gearbox โอเคแล้วบอกนิดนึงถ้าจะถ้าจะอยากไว้ลงสนามไปลดสปริงนิดนึงนะครับไอไซส์สปริงร้อยสิบ เอ็ม ร้อยสิบพอนะครับแล้วปืนคุณจะอยู่อีกนานเลยนะครับตัวนี้เออแบตอยู่ที่พันท้ายนะครับแบตอยู่ที่พันท้ายเวลาจะใช้นั่นก็ต้องขันน็อตสองตัวนี้แล้วเปิดฝาออกนะครับนะถ้าเป็นตัวพลาสติกมันป๊อกออกได้เลยอะตัวนี้มันต้องขันน็อตนะครับประมาณนั้นหรือไม่ถ้าใครเบื่อเบื่อที่ว่าจะต้องคอยขันน็อตเข้าขันน็อตออกให้ย้ายสายแบตมาไว้ข้างบนตรงนี้นะครับย้ายข้างบนฝาหลังเป็นแบตหลังเต่านะครับใช้แบต แบตแท่งหลังเต่าอย่างนี้นี่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ย้ายสายไฟมาตรงนี้นะครับนะโอเคไหม มันก็โอเคขึ้นนะครับส่วนชุด hop อ่ะชุด hop อยู่ตรงนี้ดึงคันลังลงมานะครับดึงคันลังมาปุ๊บคุณก็เห็นชุด hop อยู่นี่นะครับนะจริงๆไม่ต้องเปิดฝาก็ได้นะครับประมาณนั้น งานดีนะครับอาก้าบอกเลยว่าเกิดมาเพื่อทำลายล้างนะครับโหมดแรกโหมดแรกคือ Full Auto โหมดแรก full auto โหมดสองคือ semi โอเคไหมโอ้โหเสียงแสบมากเนอะตัวนี้ฟันลูกสูบฟันเหล็กมาแล้วบูทโลหะนะครับ บอกเลยว่าจบนะครับเป็นลดความเร็วหน่อย ลงสนามได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไม่มีการออกไปยิงข้างนอกนะ เกรงใจข้างบ้านน้องเดี๋ยวน้องตกใจตื่นนะครับนะแล้วมีอะไรดีๆ เราจะรีวิวดูอีกขอบคุณ คุณมีนาหรืออะไรเนี่ยนะที่ที่ให้ให้ยืมเอาตัวตัวที่เขาซื้อเนี่ยนี่คือตัวที่เขาซื้อเขาบอกให้เอามารีวิวได้จะเอามาแกะก็เกรงใจนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะคร่าวๆนะครับ งานดีบอกเลยว่า CYMA อาก้าจีนต้อง CYMA โอเคหรือเปล่าเดี๋ยวมีใครหมั่นไส้อีกแล้วเดี๋ยวเบลมันโทรมาด่าอาปิวโทรมาด่าโอเคนะครับ ก็เบลก็เล่นได้ แต่นิดนึง อ่ายังยังยังไม่ได้คุยนะ เรื่อง gearbox มันเนี่ยอ่าถ้าจริงๆอ่ะเบลเขามี gearbox ที่มันสามารถสปริงออกตูดได้นะเปลี่ยน gearbox เป็นตัวของเบลนะครับ คราวนี้คุณก็จะโมง่ายขึ้น นะโอเค ขอบคุณทุกท่านรับชม แล้วมาดีจะรีวิวให้ดูอีก โอเคนะสวัสดีครับ